ดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอเคล็ดลับวันนี้พร้อมแล้วก็
พร้อมเลย
จะบอกคุณผู้ชมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คือผมเนี่ยไปที่อเมริกาในปี
ค่ะ
2541-42 ไปที่ฟลอริดานะ
อืม อา
ที่ชายหาดฟลอริดาเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็น คนมานอนอาบแดดแล้วก็ ทาน้ำมันมะพร้าว ผมว่าหอมจังเลยผมก็ไปถามเขาเขาบอกว่าเนี่ย เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแพงมากเลย
อืม
ซีซีแล้วเกือบ$1ผมตกใจมากเลย
ค่ะ
เอ๊ะบ้านผมนี่มะพร้าวเยอะนะจะกลับมายังไงก็ศึกษาอยู่เลยไปศึกษาว่ามีประโยชน์ยังไงนอกจากทาผิวแล้วนะ
นั่นสิคะคุณหมอ
โอ้ประโยชน์มากมายเลยนะ จากที่ว่าเนี่ยผ
บำรุงก่อน
ิวบำรุงผิวเขาถึงได้เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาทาตอนอยู่อาบแดด
ค่ะ
เพราะว่าเวลาอาบแดดมันโดนแล้วมันจะ ด่างดำง่าย
อืม
ผมก็เริ่มจากวันนั้นเลยครับก็ลองทำแล้วก็ใช้ตัวเองก่อนนะปรากฏว่าไปตีเทนนิสเนี่ยมันจะเป็นฝ้าเต็มเลยนะเป็นวงขยายใหญ่เลยผมทาน้ำมันมะพร้าวทุกวันเลยนะตั้งแต่นั้นมานะ ทาเบาๆบางๆเนี่ยมันหายไปหมดเลยเนี่ยก็ศึกษาอย่างเลยเอ้ยมาทำทาผมก็ดีนะ
อืม
อาบน้ำทุกครั้งหลังอาบน้ำผมก็จะทาใส่มือทาที่ใต้คอนี่ก่อน นวดเหนียง ตั้งแต่หนุ่มเลยนะนวดเหนียงมา
ค่ะ
เหนียงมันก็ไม่เกิดนะแล้วก็ทาผมเลยไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลยนะแล้วนี้ที่ทำไมถึงเอามาทาผมปรากฏว่าในน้ำมันมะพร้าวมันมีโปรตีนอยู่นะ
อืม ค่ะ มันไปช่วยอะไรคะคุณหมอ
มันมีสารชนิดที่เรียกว่าเคราทีนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นแบบเดียวกับโปรตีนที่อยู่ในผมเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราทานี่นอกจากไขมัน
อืม
เหมือนกับไขมันที่มาจากร่างกายเราผิดมานะ
ค่ะ
แล้วนี่มันน้ำมันมะพร้าวมีอย่างที่น่าทึ่งมากคือ มันละลายในน้ำนะ
จริงเหรอปกติถ้าเราคำว่าน้ำมันมันไม่ละลายนะพี่คุณหมอ
มัน ละลายในน้ำอะ
ค่ะ
ก็สระผมมาใหม่ๆเปียกๆทาไปปุ๊บมันเข้ากำหนดเลยไม่เนอะหนะเลย
มันซึมเข้าไปเลย
มันละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลยทาเลย
อ้อ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาเราใส่ผมนะ มันก็เป็นน้ำมันที่เคลือบไปทุกเส้นเลย เป็นน้ำมันธรรมชาติที่
อืม
เท่ากับน้ำมันที่ออกมาที่รูขุมขน
ค่ะ
มันจะทำให้เส้นผมเราแข็งแรงแล้วมันมีวิตามินอ ีด้วย มันทำให้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้เส้นเลือดแตกขาดเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะอันนี้คือเรื่องผิวกับผม
ค่ะ
ทีนี้คนสาวๆเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะเขาอยากลดน้ำหนักทำไม
ยังไงคะ
มันถึงลดได้รู้ไหม
อันนี้ก็ช่วยได้เหรอคุณหมอ
นี่แหละตัวลดน้ำหนักเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรากินก่อนอาหารเนี่ยมันจะเอาไขมันที่ตกอยู่ตามที่ต่างๆเอามาใช้
เดี๋ยวๆๆๆคุณหมอมีเคล็ดลับการทานด้วยเหรอ
ต้องกินก่อนอาหาร
อ๋อเหรอคะ
กินก่อนอาหาร
คุณผู้ชม
ต้องกินก่อนอาหาร
ทานก่อนอาหาร
วันหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งครั้งละ1ช้อนโต๊ะ
โอ
ถ้าจะลดน้ำห้นักต้องอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
กินก่อนอาหารเพื่อที่จะได้ไปเอาไขมันที่มันตกค้างอยู่ในร่างกาย เอามาเผาผลาญก่อน
อืม
เพราะเวลากินอาหารไปนี่ประมาณต้อง 15-20 นาทีมันถึงจะย่อยเสร็จแล้วมันถึงจะเป็นน้ำตาลเอาไปใช้
ค่ะ
แต่พอกินนี่ปุ๊บมันก็เอาไขมันตามที่ต่างๆนี่ออกมาที่ตับแล้วกลายเป็นน้ำตาลก่อนเป็นกลูโคสเราไปใช้ก่อน
อืม ค่ะ
งั้นมันเร่งการเผาผลาญน้ำมันที่อยู่ในร่างกายเราถ้าท่านกินวันละ3เวลาเช้ากับวันเย็นก่อนอาหารนะ รับรองภายใน1เดือนเนี่ยท่านลดได้5-10 กิโลเลย
โอ้โฮ
5 กิโลอย่างน้อยเอางี้แล้วกัน
อันนี้เป็นเคล็ดลับเทคนิค
แล้วก็กินแล้วมันจะถ่ายคล่อง
อ๋อ
มันก็จะระบายมันจะไม่หมักหมมด้วยเป็นยาระบายอ่อนๆอันนี้ก็เป็นเรื่องลดน้ำหนักนะไปแล้วนะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ข้อต่อไปคือป้องกันมะเร็งโอ้นี่มหัศจรรย์มาก
อันนี้ป้องกันได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ
ป้องกันมะเร็งได้ด้วยเพราะว่า น้ำมันของเขาเป็นอนุมูลอิสระมีวิตามิน E A E D อยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เขาจึงเป็นอนุมูลอิสระพอเข้าไปในร่างกายมันจะลดการอักเสบ แบคทีเรียตายนะเจอนี่ตายเลยนะ
อืม
ฆ่าแบคทีเรียแล้วมันลดการอักเสบตามร่างกาย
ค่ะช่วยได้
การอักเสบนี่เป็นตัวกระตุ้น ทำให้เกิดมะเร็งนะ
คุณหมอเคยบอกว่าเส้นเลือดเราก็อักเสบได้
อักเสบได้
ร่างกายโดยเฉพาะคนที่เป็นโควิดเนี่ยร่างกายมันจะอักเสบเออ
ใช่เส้นเลือดอักเสบ มันก็จะหลั่งสารชนิดหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดเม็ดเลือดขาวมาเรื่อยๆก็เกิดการอักเสบ
ค่ะ อืม
ทีนี้น้ำมันมะพร้าวนี่มันต้านเชื้อโรคลดการอักเสบ และกำจัดเซลล์มะเร็งด้วยนะ มันกระตุ้นทำให้
ดีจัง
ทีเซลล์เราแข็งแรงแล้วข้อต่อไปก็คือใครจะรู้ว่ามันรักษาเบาหวานด้วย
ค่ะ อ้าวฟังอย่างงี้แล้วคุณผู้ชมต้องจดแล้วนะ
ต้องจดแล้ว
<laughs>
คือมันทำให้ร่างกายเราได้ สารอาหารเข้าไปก่อนตอนกินอาหารนะ
ดๆ
มันก็ลีด การทำงานที่จะต้องใช้อินซูลินอย่างมากมาย
อืม
ตับอ่อนเนี่ยเวลาน้ำตาลในเลือดกระฉูดไปถึง150นี่นะ มันจะเคี่ยนทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินแบบ บังคับให้มันหลั่งบีบให้บังคับ
ไปกระตุ้นเหรอคะกระตุ้นใช่ไหมคุณหมอ
เอาน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันกระตุ้น
เออ ค่ะ
น้ำตาลเกิน150ในปกติเนี่ยมัน101ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิน150ปุ๊บมันกระตุ้นอย่างแรงเลย
ค่ะ
ตับอ่อนถูกขิดอินซูลินมากๆเพื่อเอาน้ำตาลเข้าเซลล์
อืม
แต่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่กระตุ้นมันไปเสริม
อ๋อ
มันค่อยๆทำให้ น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันคือเราไม่หิวแบบโหยอ่ะ
คือเหมือนสมดุลมากขึ้นหรือเปล่าคุณหมอ
มันปัดให้เราเผาผลาญดีขึ้น
ค่ะ
น้ำตาลไม่อยู่ในกระแสเลือดนาน
อืม
ตับไม่ถูกทำงานหนักแล้วตับกลับไปบำรุงตับเพราะเขามีวิตามินอ e อยู่
ค่ะ
สุดยอดนะอันนี้ช่วยลดน้ำตาลเบาหวานในเลือดตับอ่อนทำงานดีขึ้น
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันลิ่มเลือดโรคหัวใจอีก แล้วช่วยทำให้ตับไม่แข็งเพราะว่าตับเป็นที่สะสมของไขมันเร็วๆตับ
อืม
มันจึงเป็นตับแข็งเพราะน้ำมันไม่พอกตับ
อืม
แต่ไขมันตัวนี้ไม่พอกตับเพราะว่ามันเป็นไขมันดี
ค่ะ
มันช่วยล้างไขมันเร็วๆที่ไปพอกตับออกมาด้วย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นตับแข็งก็จะดีขึ้นนะแต่ถ้าป้องกันตับแข็งก็คือกินน้ำมันมะพร้าวนี่แหละ
ค่ะ คุณผู้ชมจดทันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหจดทันไหมเนี่ยก็โดยสรุปอย่างนี้ครับ
<chuckles> ค่ะ
ช่วยความงามตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะ
อืม
แล้วก็ผมด้วยนะอันที่หนึ่งนะอันที่สองลดน้ำหนัก
ค่ะ อืม
อันที่สามช่วยเรื่องป้องกันมะเร็งอันที่สี่เบาหวาน
ค่ะ
อันที่ห้าเรื่องตับ แล้วอันที่หกก็คือลดลิ่มเลือดโรคหัวใจ
อืม ค่ะ
เยอะแยะไปหมด อันนี้ก่อนจบวิธีการของเราก็คือว่าเราจะมาคั้นกะทิกันนะเนี่ยเป็นกะทินะ
ค่ะหลายคนสงสัย
เอาน้ำใส่แล้วก็คั้นคั้นคั้นแล้วก็บีบน้ำมาได้เท่านี้นี่
ค่ะ อันนี้คือเป็นตัวนี้ที่ได้จากตรงนี้
ทำเมื่อกี้เนี่ยทำอันนี้นะคั้นกะทิมา
ค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะคุณหมอ
แล้วเอากะทิเนี่ยใส่ถุงพลาสติก
อ๋อ
แล้วก็ ห้อยเอามุมหนึ่งของถุงพลาสติกมุมล่างสุดห้อยลงเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ทำไงก็ได้เป็นสามเหลี่ยม แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเอาเข็มเจาะน้ำมันจะออกน้ำมันอยู่บนน้ำมันเบากว่า
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มัด แล้วก็ทำอีกวันหนึ่ง2 วันเสร็จมันจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบนี้เลย
จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
จะเป็นแบบนี้เลยนะจากน้ำกะทิเนี่ยที่ไม่ถูกความร้อนนี่นะ
ใสๆเลยค่ะ อันนี้ทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ
ทำเองง่ายๆเลยนะ อย่าเอาน้ำร้อนนะคั้นไปเรื่อยๆหลายๆรอบก็ได้
ใช้น้ำอะไรนะคะคุณหมอ
น้ำสะอาดน้ำกรองธรรมดาอุณหภูมิห้อง
อุณหภูมิทั่วไปอ๋อค่ะ
เพราะว่าน้ำนี้น้ำมันนี้ถ้าถูกความร้อนมากๆมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำมัน ที่ไม่สกัดเย็น
อืม ค่ะ
มันจะกลายเป็นน้ำมันมะพร้าวที่ถูกคั่วแล้วแข็งตัวอันนั้นไม่ดี
ไม่ดีนะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ กินวันละหนึ่ง
วิธีการเก็บล่ะคะคุณหมอ
ช้อนโต๊ะ อ๋อเราเก็บตามอุณหภูมิห้อง
เก็บ ได้เลยใช่ไหมคะ
แต่อันนี้เนี่ยอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันต่ำกว่า25 องศามันจะเป็นไขนะ
อ๋อแต่ก็ยังเอามาใช้งานได้เหมือนเดิมอืม
ได้มันเป็นไขธรรมดาไม่เป็นไรก่อนจะจบนี่อยากให้น้องมี่ลองชิมก่อนแล้วช่วยบอกพวกเราว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ
ได้เลยค่ะคุณหมอ ค่ะจะทานให้คุณผู้ชมได้ดูสดๆเลย
เอาลองชิมให้ดูนะครับเนี่ย
อันนี้1ช้อน
หนึ่งช้อนนะ เราจะถามน้องมี่หน่อยว่า ความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากกินเข้าไปแล้วเนี่ยติดคอไหม
ไม่ค่ะคุณหมอ
ไม่มีติดฟันเลยนะ
อย่างแรกคือหอมมาก
ว้าหอมมากเนี่ยเหมือนเรากิน
<chuckles>
จามะพร้าวอ่ะเคยชอบกินจามะพร้าวไหม
อืม ชอบตอนเด็กๆชอบ
ชอบจามะพร้าว
จะจองไว้เลยนะคะ
จองมาเลยแล้วมันเป็นยังไงมันติดคอไหม
ค่ะ ไม่ค่ะคุณหมอแล้วก็
ติดปากติดลิ้นอะไรไหม
คือสิ่งที่ติดอยู่คือความหอมแล้วก็กลิ่นของเรารู้เลยว่านี่คือมะพร้าวนะน้ำมันมะพร้าวหอมมาก
มะพร้าว น้ำมันมะพร้าว สิ่งที่จะช่วยทำให้เราปลอดโรคปลอดภัย
อืม
แล้วง่ายๆแล้วมะพร้าวนี่นอกจากจะทำเยอะๆแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเอาอันนี้เนี่ย มาใส่ มะพร้าว กล้วยเนี่ย แล้วยังไปทำกล้วยทอดได้อีกใส่แป้งนะคลุกแป้งโอ้โหหอมมากกากมะพร้าวได้เมนูเลยครับอันนี้ก็ไม่ได้ทิ้งเปล่า
อ๋อ ค่ะ ได้อีกเมนูหนึ่ง ค่ะ คุณหมอคะได้ประโยชน์มากๆเลยคุณผู้ชมจดทันไหมคะนอกจากประโยชน์แล้ววิธีการทำทำง่ายๆได้ที่บ้านแค่ไปซื้อมะพร้าวมาขูดแล้วก็มาคั้นเอาน้ำกะทิแล้วก็ทำอย่างที่คุณหมอบอกก็ได้น้ำมะพร้าวสกัดเย็นที่มีประโยชน์ไว้ติดบ้านไว้ใช้ประโยชน์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด